ครับสวัสดีครับ วันนี้น้าวรรณก็เข้ามาที่สวนยางครับ มาดูต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับ ซึ่งได้ปลูกไว้ รวมยางประมาณเจ็ดปีที่แล้วครับ ซึ่งวันนี้ต้นไม้ที่น้าวรรณจะนำเสนอก็คือไม้แดงครับ นี่ครับ ปลูกเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ในสวนยาง ครับ ก็ดูแล้วก็สูงนะครับ ประมาณ เจ็ดเมตร ขนาดลำต้นนะครับ ก็ โตพอสมควรนะครับนี่ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณห้านิ้วได้ครับ เห็นไหมครับข้างๆมีต้นยางอยู่ครับ สภาพพื้นที่เป็นดินหน้าครับ ยางลมไปไล่ตอน ตอนนี้ก็เริ่มตายแล้วครับ บางคนก็สงสัยว่าปลูกไม้รวมยางต้นไม้จะโตไหมครับนี่ก็คือ พิสูจน์ได้นะครับว่าโตครับ ครับดูอีกต้นนึงครับไม้แดง นี่ เปรียบเทียบเองกับระหว่างลำปลากับกับต้นไม้แดงอีกต้นนึงครับ ความสูง ถึงจะสูงกับสูงเผื่อผงงาแสง ครับเห็นไหมครับนี่ก็สูงนะ สูงใหญ่โต คิดว่าอีกประมาณสัก เก้าปีสิบปีก็คงจะแปรรูปได้แล้วครับ ไม้แดงเป็นไม้ที่แข็งแรงครับ กับสำหรับพื้นที่ปลูกก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ หมู่เก้าบ้านโคกอานตำบลน้ำน้อย อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ ครับก่อนจะจบคลิปนี้ เดี๋ยวน้าวรรณจะเต็มต้นไม้อีกต้นครับ ซึ่งปลูกไว้พร้อมๆกันครับ นี่คือต้นตำเสากับผม ซึ่งบางคนก็เรียกว่า ต้นมันปลาครับนี่ ต้นตำเสา รู้สึกว่าปีนี้ออกดอกเลยครับ นี่คือต้นตำเสา บางคนว่าปลูกแล้วไม่โตครับในที่ดินหน้า ครับนี่ก็โตครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม
กดติดตามกดไลค์และต้องกดแชร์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 
คุณได้แน่ๆ
คุณได้แน่ ต้นไม้ที่สวนตาผินผิน